สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนกยูงหลานลุงพลนะคะ ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศช่วง ที่หน้าบ้านนะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะ นั่นนะคะ ลุงก็อยู่ตรงโน้นเห็นไหมคะทุกคน นี่นะคะ ลุงอยู่ตรงนี้นะคะ ก็เป็นบรรยากาศตอนประมาณ สิบโมงครึ่งเนาะประมาณนี้นะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศตอนนี้เลย
ผมไม่อนุญาตให้คุณถ่ายครับผมไม่อนุญาตให้คุณถ่ายครับ
นี่นะคะบรรยากาศรอบๆ เอามือนี่เพื่อนมือนี่เพื่อนปิดร้าน
หนึ่งชั่วโมงแล้วนะฮะ
บอกอ๋อ นี่นะคะก็เป็นบรรยากาศ ที่บ้านนะคะ ลุงก็อยู่ตรงนู้น ส่วนตรงนั้นก็เป็นนักข่าวนะคะ นี่เป็นนักข่าวนะคะ เอานิกนี่ควรนี่ยังบะนี่ อ๋อ นี่นี่ก็ได้
รอเจ้านายแป๊บนึงนะครับ
นี่เราจะ
ไอ้นี่มาสร้าง
เมียนเปิด
ลองดูครับไม่ได้ก็ไม่ได้
สะควันออกมานี้ก็ได้
เดี๋ยวเราจะไปต่อที่ แกงอะไรนะย่า แกงแกงกอกนะครับเราไปทำคอนเทนต์ใหม่
มาเลย
เป็นบรรยากาศล่าสุดนะคะที่หน้าบ้านลุง ร้านของร้านค้าก็เปิดกันปกตินะคะ อ่าก็คุณตำรวจก็มานะคะ นี่นะคะคุณตำรวจเออคุณตำรวจก็มาปฏิบัติหน้าที่ทุกวันนะคะ ซูมค่ะ <laughs> ก็ เอฟ ซี ไม่เห็น ก็เป็นบรรยากาศล่าสุดประมาณนี้เลย
บวงสรวง
นี่นะคะตำรวจก็ มาถามเรื่อง ลำ แต่ย่าก็บอกว่ารำเสร็จแล้วนะคะ นี่นะคะ คุณตำรวจก็ ไม่รู้ว่ามาทำอะไร แต่ก็มาถามเรื่อง ลำลำลำนี่แหละค่ะ ลำบวงสรวงบวงสรวงนี่แหละค่ะ ประมาณนี้นะคะ น่าจะมารับดูความเรียบร้อยด้วยนะคะ สอบถามความเรียบร้อย
โอ้รู้จักกันด้วยนะครับเนี่ย กันเองคนกันเองเองคนกันเองคนกันเอง
มาสอบถามนะคะ แต่มัน รู้ว่าสอบถามเรื่องอะไร แต่ถามว่า แต่เมื่อกี้ที่เขาได้ยินมาได้สอบถามย่าชีนะคะ เรื่องรำรำบวงสรวง อะไรสักอย่างหนูได้ยินแค่นี้แว่วๆนะคะ แต่อันนี้ก็ตำรวจเขาก็มาประจำอยู่แล้วมาทุกวันนะคะ ที่อ่าตำรวจสภ.กกตูมเนาะก็มาตรวจดูความเรียบร้อยด้วยเนาะนะคะ
เอาลูกดูดูฮะ
เป็นไรอ่ะ
มันไล่ไม่ได้ของย่าเนาะ
ไม่รบกวนแล้วนะครับ
มันเป็นยัง
อืม ถ่ายคลิปเสร็จก่อน
อ่ะ
แล้วดูให้ย่าหน่อยว่ามันไล่ไม่ได้
นี่นะคะ ย่าเพื่อนมาถามเรื่องอะไร
ถามว่า รำเสร็จหรือยัง เขาบอกว่าเสร็จแล้ว
แล้วใครจะมาลำอีก
ยังเดี๋ยวเขามาเจ้าหน้าที่นะ
นี่ นะคะ ลุงก็อยู่ตรงนู้น จี้อะไร เก๊กรอแท้พี่น้องเอ้ย เออ เก๊กหล่อมากกันนะคะ เออ
ทำให้ย่าหน่อยเพราะว่าอันมันมันมันไลฟ์ไม่ได้
เป็นอย่างนะ
จักมันเป็นอย่างมัน เน็ตคือมันมืดบ่หรือว่าเน็ตคือหรือมันมืดบ่มันยังไลฟ์ไม่ได้
นี่ก็เป็นบรรยากาศนะคะ คุณ อามหน้าป้าแตนพูดอะไรกันนะเสียงดังเถอะ มันไลฟ์ไม่ได้เหรอ
ขึ้นไลฟ์
ไลฟ์สดบอก ในย่าชียูทูบย่าชีอยู่ไหน อ๋อนี่ข้างล่าง
อืมอืมเดี๋ยว
นี่ก็เป็นบรรยากาศนะคะ โอ้ยเดี๋ยวจะไปต่อคลิปเจ็ดแปด ไหนนกลองเข้าคำว่าไลฟ์สด นี่ก็ไลฟ์ได้ปกตินะย่า
เอาอะไรดูเบา จะตั้งกล้อง
ย่าจะขึ้นหัวข้อว่าอะไรตั้งหัวข้อเลย
ตั้งข้อ หน้าบ้านลุงพล
ย่า อ่าตั้งเลย
โอ๊ยยากพิมพ์นี่
อ่ะ พี่ยังไม่ได้ละ
กดเลย
อย่าเพิ่งนะคะทุกคนแป๊บนึงดูนักข่าวรอไปก่อน เมื่อกี้ส่องกล้องมาทางหน้าบ้านลุง นักข่าวก็ได้ สักครู่นะคะ ดูนักข่าวรอไปก่อน นี่ไงย่า
ได้แล้วเนาะ
อ่า ทำแนวนอนมาดิ ปกติ นี่ได้แล้ว
ไลฟ์สดได้ จ้าโอ้ยยาเราเพิ่งเห็นหง
รอรอนี่ไงมาแล้วกล้องหน้า
จ้าจ้ากล้องหน้าเลยจ้า
กล้องหลังกับออเดอร์
จ้าจ้า
นี่นะคะ
ระวังนะเนี่ย
นี่นักข่าวเมื่อกี้ก็รู้สึกว่าจะแพนกล้องมาตรงนี้นะคะ เมื่อกี้นกทำ โทรศัพท์ให้ย่าชี้นะคะเพราะย่าชี้บอกว่า ขึ้นไลฟ์สดไม่ได้นกก็เลยทำให้ บรรยากาศ ภาษาไปไหนไม่รู้ โอเคค่ะก็ตามนี้นะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นกก็ไม่มีอะไรมากนะคะก็เก็บบรรยากาศให้ทุกคนได้ดูนะคะสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้นกด้วยนะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันด้วยเนาะอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปของนกนะคะสำหรับคลิปนี้ก็นกขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ